สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เห็นกล่องพัสดุ <laughs> ส่งมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะผม พอดี พี่สะใภ้ผมเขาปลูก อินทผลัม ที่จังหวัดชัยภูมินะผมเขาก็เลยส่งมาให้ชิมดูครับผมเดี๋ยวมาแกะดูกันครับทุกคน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างเป็นอินทผลัมสดนะครับผม นี่ปึ๊บ โอ้ย พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวส่งมาให้2 กิโล โอ้นี่ครับทุกคน นี่แกใส่ถุง อันนี้มาให้อย่างดีเลย นะครับ เห็นไหมครับ นี่ใส่ถุงมาให้อย่างดีเลย <laughs> ไม่เห็นหน้าคนละโอเค ครับเดี๋ยวยกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นพวงอย่างนี้เลยครับผมทุกคน ลูกใหญ่โห ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับ ออกมาได้ดีกว่า เลย เดี๋ยวลำไปข้างล่าง อุ้ยนี่ครับทุกคน ล่วงล่วงล่วงโอ้ นี่ นี่ โอ้โหอินทผลัม นะครับ โอ้ลูกใหญ่ครับทุกคนดูครับ โอ้ ลูกเท่าพุทราหวานเลยครับนี่ครับ อันนี้มันร่วงออกมานะครับเดี๋ยวมาชิมกันครับทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เขาบอกว่าอินทผลัมเนี่ยเวลาจะกินนะครับผม ก็คือ ถืออย่างนี้ถือก็คือตรงขั้นกับตรงปลายถืออย่างนี้แล้วกัดอย่างนี้ นะฮะ หวาน หวานหวานฉ่ำครับลูกใหญ่ อุ้ย ปีนี้อร่อยกว่าปีที่แล้วนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยลูกจะเล็กกว่านี้แล้วก็ ปีที่แล้วรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยฉ่ำนะครับมันจะออกแบบแห้งๆไงแต่ว่าปีนี้อร่อยครับ อันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับเพราะว่าที่สวนที่เขาเป็นสวนอินทรีย์ ไม่มี หญ้า ฆ่าแมลงหรืออะไรยังไง เพราะว่าแกก็เด็ดกินที่ต้นแกให้ดูแล้ว <laughs> นี่ครับ มาอันก็เม็ดเล็กนิดเดียวครับเนี่ย ปีนี้ เห็นพี่สะใภ้บอกว่าปีนี้ ลูกใหญ่กว่า ทุกปีที่แล้ว เพราะว่า แกปลูกมา 4-5 ปีแล้ว เพราะว่า จะปีที่แล้วอาจจะเป็นปีแรกที่ออกลูก ลูกมันก็เลยแบบน่าจะยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรต้นมันอาจจะยังผลิตลูกไม่สมบูรณ์ ปีนี้แกก็เลยบำรุงด้วย ปุ๋ย น่าจะเป็นปุ๋ยมูลไก่แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่แกทำมาปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยไม่กลับกองที่สูตรแม่โจ้ครับเห็นแกทำอยู่แกเอาปุ๋ยนั้นมาใส่ ครับอร่อย ใส่แบบนี้เลย น่าจะกันร่วงด้วยครับ เพราะว่ามันก็มีร่วงอยู่ อร่อยครับ ฝนตก โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับฝนตกแล้วเก็บผ้าก่อน มาแล้วครับทุกคนนี่ อินทผลัม